สวัสดีค่ะนักเรียนป .1 วันนี้เรามาเรียนเรื่องเข้าใจอักษรกลาง กันต่อนะคะ อักษรกลาง ตอนที่2จุดประสงค์ก็คือ อ่านผันวรรณยุกต์ พยัญชนะอักษรกลางได้ อ่านและเขียนผันวรรณยุกต์พยัญชนะอักษรกลางได้ อ่านแล้วก็เขียนได้นะคะ เขียนคำที่มีอักษรกลางได้ แล้วก็สุดท้ายมีมารยาทในการเขียน ต่อไปนะคะเรามา เลื่อนให้ดีๆ มาอ่านคำกัน เรียนดูรูป แล้วก็ดูภาพไปด้วยนะคะ ภาพนี้คือภาพกา เขียนแทนด้วยกอากา นะคะที่ครูอ่านว่ากออากานี่คืออ่านสะกดคำ ถ้าเราอ่านว่ากาเป็นอ่านเป็นคำนะคะ คำต่อไป คำว่าเด็กนะคะอันนี้ จำเป็นคำนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยสระเอก มีดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นมีกอไก่เป็นตัวสะกด คำว่าเด็กนะคะสะกดว่าดอเอกอเด็ก อ่านว่าเด็ก นะคะ คำต่อไปคำว่าบัว พยัญชนะต้นคือบอใบไม้ สระคือสระอัวนั่นเอง นะคะอันนี้คือบัว ก็เป็นบัวบานนะคะทั้งสองดอกเลย ต่อไป ดูรูปนะคะอันนี้คือเต่า เต่าอ่านสะกดคำว่าตอเอาเตา เตาไม่เอกเต่า คำต่อไปนะคะอันนี้คือ ชื่อเรียกลิง เราเรียกลิงว่าจ๋อก็ได้นะคะ ก็คือ สะกดว่าจออจอ จอไม้จัตวาจ๋อ นะคะเราต้องอ่านสะกดคำให้ได้ แล้วก็ถึงจะอ่านเป็นคำนะคะ คำต่อไป อันนี้คือ พระอภัยมณี กำลังนั่งเป่าปี่นะคะเรานำเสนอคำว่าปี่ ปี่สะกดว่าปออีปี ปีไม่เอกปี่ ต่อไปนะคะ ดูรูป อันนี้คือโอ่ง สะกดว่าอ โองอโองโองไม่เอกโอ่ง เราย้อนขึ้นไปดูนิดนึงครูลืมเน้นไปนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพยัญชนะต้นงั้นเรามาเน้นพยัญชนะต้นกันนิดนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยค่ะ นี่นะคะกอไก่เป็นพยัญชนะต้น นะคะกอไก่ เป็นพยัญชนะต้น คำต่อไปคำว่ากากอไก่เป็นพยัญชนะต้น คำต่อไปคำว่าเด็ก นะคะเด็ก เด็กดูสิคะ ตัวอะไรนะที่มันจะเป็นพยัญชนะต้นมันมีทั้งดอเด็กกับกอไก่ นะคะดอเด็กมาก่อน เขียนก่อนเราเรียกมันว่า พยัญชนะต้นนะคะดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นในคำว่าเด็ก ต่อไปดูคำต่อไปกันนะคะ คำว่าบัว บัว พยัญชนะต้นคำว่าบัวคือบอใบไม้นะคะ เราอ่านว่า บัวนะคะพยัญชนะต้นคือตัวบอ ต่อไป เต่าพยัญชนะต้น ของคำว่าเต่าก็คือ ตัวตอนั่นเองนะคะ เวลาเรา อ่านพยัญชนะ ในการสะกดคำเราอ่านแค่เสียงหน้าเท่านั้น เราอ่านว่าตอนะคะตอเป็นพยัญชนะต้น ต่อไป คำว่าจ๋อ คำว่าจ๋อพยัญชนะต้นคือตัว จอ นี่นะคะจอ ที่ครูเอาสีชมพูวงไว้นะคะ ต่อไป คำว่าปี ปีพยัญชนะต้นเห็นชัดๆเลยว่าคือตัว ปอนะคะตัวปอ ก็คือที่ เอาสีล้อมรอบไว้นี่นะคะตัวปอ ตัว นี้อ่านว่าโอ่ง โอ่งก็มีพยัญชนะ2ตัวนะคะพยัญชนะ ที่เป็นพยัญชนะต้นคือตัวอ นี่นะคะ ต่อไป หมดแล้ว คำที่นักเรียนอ่านนะคะที่ครูอธิบายให้ฟังเนี่ยทั้ง7คำเนี่ยเป็นคำที่มีความหมาย เรามาดูกันนะคะ อยากจะถามนักเรียนว่า ทั้ง7คำเนี่ยเป็นคำมีความหมายและมันหมายความว่ายังไงกันบ้าง เรามาดูทีละคำเลยนะคะ คำว่ากา คำว่ากาก็เป็น ชื่อของนกที่มีตัวสีดำๆแล้วก็ร้องกากานะคะ อีกความหมายหนึ่งมันก็คือสิ่งภาชนะที่ใช้ในการต้มน้ำเราเรียกว่ากาต้มน้ำนะคะ นั้นความหมายของคำว่ากาเนี่ยมีสองอย่างเป็นสัตว์ เป็นนกชนิดหนึ่งที่มี ขนสีดำแล้วร้องกากานะคะก็คือกา อีกความหมายหนึ่งก็คือ กาที่ใช้ต้มน้ำนะคะ ลักษณะมีหูจับมีพวยสำหรับรินน้ำ คำที่สองคำว่าเต่า เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งคลานช้าต้วมเตี้ยมนะคะ ต่อไปคำว่าจ๋อก็หมายถึงลิง ลิงที่มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยกนะคะ ต่อไปปีเป็นชื่อเครื่องดนตรีนะคะ ที่เป่า ก็เป็น เครื่องดนตรีที่พระอภัยมณีเป่าอยู่เราเรียกว่าปี่นะคะ ต่อไปเด็กก็คือ คนที่มีอายุน้อยนะคะแล้วก็ หน้าที่ของเด็กก็คือตั้งใจเรียนหนังสือ นะคะเชื่อฟังพ่อแม่คำสุดท้ายคือโอ่ง โอ่งคือภาชนะสำหรับบรรจุน้ำในสมัยก่อนเนี่ยเรานิยมใช้โอ่งที่ทำจากดินนะคะ แล้วก็เป็นโอ่งดินเผาต่อมาก็ใช้ดินเผาเนี่ยเป็นนอกจากโอ่งดินเผาแล้วเราก็มีโอ่งเคลือบนะคะ ซึ่งมันจะ กันน้ำได้ดีกว่าโอ่งดินเผานะคะโอ่งเคลือบ เพราะฉะนั้นคำทั้ง7คำก็มีความหมายทั้งนั้นเลย นะคะพยัญชนะต้นของแต่ละคำมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะเมื่อกี้อธิบายไปรอบนึงแล้ว นะคะ ลองดูนะคะ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วคำว่ากาก็กอไก่ คำว่าเต่าก็ตอเต่า คำว่าจ๋อจอจานคำว่าปี่บอปลา คำว่าบัวก็บอใบไม้ คำว่าเด็กก็ดอเด็ก คำว่าโอ่งก็ออ่างนะคะ มาตอบคำถามกัน พยัญชนะต้นทั้ง7ตัวจัดอยู่ ในอักษรอะไร โอ้ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไหมเนาะ ไก่ก็คือในคำว่ากาจิกก็จอจาน เด็กก็ดอเด็กตายก็ต่อเต่า บอก็บนนะคะปอก็ปาก อก็โอ่ง เพราะฉะนั้นคำที่ยกมาทั้งหมดเลย7คำเนี่ยเป็นพยัญชนะอักษรกลางนะคะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะขึ้นไปหาครูอ้อยเลยค่ะครูยังไม่ได้รับเลยค่ะ ขึ้นไปที่ห้อง อาแมนยูรู้นะคะ ใช่ค่ะใช่ กดเจลกันก่อนนะคะคุณพ่อ ค่ะเชิญเลยค่ะพอดีครูยังไม่ได้รับมานะคะ อยู่ห้องภาษาอังกฤษนะคะ กิจกรรมของนักเรียนชั้นป.1 นะคะ ขอโทษค่ะกำลังอัดคลิปสอนอยู่ค่ะ กิจกรรมคือสำรวจชื่อตัวเองและชื่อเพื่อนนะคะ ว่าชื่อใครมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางบ้าง เอาเป็นชื่อเล่นก็ได้ค่ะ อย่างเช่นคำว่าปูอย่างเงี้ยก็ปอปลาเป็นอักษรกลาง คำว่าปลาก็ปอปลาเหมือนกันเป็นอักษรกลางนะคะไก่ กุ้งกิ๊กก้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชื่อ ที่มี พยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะ แล้วก็เขียนชื่อ ของเพื่อนหรือชื่อของตนเองที่เป็นอักษรกลางเนี่ยลงในสมุดภาษาไทยด้วยนะคะป.1 สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ